สวัสดีค่ะ รับชมข่าว Voice News ในชั่วโมงข่าว 17:30 น.ค่ะ กรรมการสิทธิมนุษยชนจี้ทหารเปิดภาพกล้องวงจรปิดก่อนเกิดเหตุวิสามัญชัยภูมิป่าแสด้านกองกำลังผาเมืองแจงขอเวลาดำเนินการ ทหารตำรวจไม่อนุญาตจัดงานเปิดตัวหนังสือล้มจำนำข้าวแต่ฆ่าชาวนาด้านโฆษกกองทัพบกชี้แจงสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมาย ทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกลงซ้อมที่ญี่ปุ่นแล้วก่อนมีคิวดวลกับเจ้าภาพอังคารนี้ เริ่มกันที่ประเด็นการวิสามัญฆาตกรรมนักกิจกรรมชาวลาหูนะคะคณะอนุกรรมการ3ชุดของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติวันนี้ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะติดตามข้อมูลเหตุวิสามัญฆาตกรรมนายชัยภูมิป่าแสนักกิจกรรมด้านสิทธิมนุษยชนชาวลาหูระบุว่าต้องการให้ทหารเปิดเผยหลักฐานชิ้นสำคัญ นางเตือนใจดีเทพประธานคณะอนุกรรมการด้านสถานบุคคลสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองหนึ่งในคณะอนุกรรมการ3ชุดที่ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เรียกร้องให้ทหารเปิดหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเหตุวิสามัญฆาตกรรมนายชัยภูมิป่าแสโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดระหว่างตรวจค้นยาเสพติดที่ด่านตรวจบ้านรินหลวงตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อพิสูจน์พฤติกรรมของทั้งสองฝ่ายก่อนนายชัยภูมิจะถูกวิสามัญฆาตกรรมนอกจากนี้ยังอาจจะเสนอให้มีการชันสูตรศพใหม่เนื่องจากต้องการตรวจสอบข้อมูลเรื่องนายชัยภูมิถูกซ้อมทรมานก่อนเสียชีวิตหรือไม่ด้านนางอังคณานีลภัยจิตประธานคณะอนุกรรมการด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองเปิดเผยว่าจะให้ความช่วยเหลือกรณีพยานและบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ร้องเรียนว่าถูกข่มขู่คุกคามหลังการเสียชีวิตของนายชัยภูมิเนื่องจากจะเป็นพยานสำคัญเมื่อถึงขั้นตอนการต่อสู้คดี ส่วนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะมีการจัดเสวนาตัวตนอยู่หนใดแล้วใครไร้ตัวตนจากกรณีทหารวิสามัญฆาตกรรมนายชัยภูมินักวิชาการด้านสิทธิมนุษยชนนะคะเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่รัฐแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการตามกฎหมายรวมทั้งเปิดเผยภาพกล้องวงจรปิดในกรณีนี้ด้วย
ดิฉันก็ตั้งคำถามเหมือนกันก็สังเกตอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเวลาที่ เจ้าหน้าที่รัฐนะคะจัดการกับประเด็นปัญหาคล้ายๆกันในทำนองนี้นะคะ ทำไมเราถึงไม่ยึดตามหลักมาตรฐานสากลที่แบบว่า สมมติว่าเราดูแล้วว่าเขาไม่ได้มีอาวุธก็เป็นเด็กด้วยละ ใช้อย่างอื่นได้ไหมหรือจริงๆน่ะในต่างประเทศที่ฉันเคยอ่านงานมาบ้างเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ได้ว่ายิงถึงขนาดตายทีเดียวไม่ใช่เฉพาะแค่กรณีของคุณชัยภูมินะคะ คือดิฉันอยากเสนออย่างนี้ว่าไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่นะคะในสังคมนี้นะคะ เราควรเรียกร้องกันด้วยเหตุและผลเราไม่ควรใช้ความรุนแรงใดๆทั้งสิ้นในการตัดสินนะคะ ต่อให้คนคนนั้นจะทำผิดมากน้อยแค่ไหนเราก็ควรใช้กระบวนการที่มันใช้เหตุผลเพราะว่าเราควรเชื่อมั่นกันในศักยภาพของการใช้เหตุผลของความเป็นมนุษย์นะคะ
วันที่ 30 มีนาคมนี้นะคะก็จะมีการจัดเสวนาที่เกี่ยวกับการวิสามัญฆาตกรรมอีกครั้งโดยมีนายสมชายปรีชาศิลปกุลอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เข้าร่วมเสวนาพร้อมกับนักวิชาการและนักกฎหมายจากสถาบันการศึกษาหลายแห่งทั่วประเทศค่ะ ด้านกองกำลังผาเมืองนำตำรวจอัยการและแพทย์ที่เกี่ยวข้องในการคลี่คลายคดีวิสามัญฆาตกรรมนายชัยภูมิป่าแสแถลงข่าวร่วมกันนะคะแต่ว่ายังไม่มีการเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุซึ่งก็เป็นประเด็นที่สังคมสนใจมากที่สุดขณะนี้ค่ะ พลตรีจิรเดช กมลเพชรผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพร้อมตัวแทนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่อัยการจังหวัดเชียงใหม่และโรงพยาบาลนครพิงค์ร่วมแถลงข่าวคืบหน้าการคลี่คลายคดีวิสามัญฆาตกรรมนายชัยภูมิป่าแสนักกิจกรรมชาวลาหูประเด็นสำคัญที่สื่อมวลชนให้ความสนใจนะคะนั่นคือการเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดที่ด่านตรวจค้นซึ่งเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาพลตรีสมพงษ์แจ้งจำรัดรองแม่ทัพภาคที่ 3 ในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบกรณีนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าจะเปิดเผยภาพดังกล่าวขณะที่วันนี้ค่ะผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองตอบเพียงสั้นๆว่าอยู่ระหว่างดำเนินการด้านตัวแทนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าคดีนี้มีการทำ3สำนวนก็คือข้อหาครอบครองยาเสพติดและต่อสู้ขัดขืนเจ้าพนักงานไต่สวนการเสียชีวิตและสำนวนการชันสูตรพลิกศพซึ่งตามกฎหมายหากเป็นการเสียชีวิตจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐกำหนดให้อัยการเข้าร่วมทีมสอบสวนด้วยซึ่งตัวแทนอัยการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่ากรณีนี้ได้ร่วมพิจารณาสำนวนไต่สวนการเสียชีวิตและการชันสูตรพลิกศพซึ่งขณะนี้ยังคงต้องรอผลการชันสูตรพลิกศพอย่างเป็นทางการจากทีมแพทย์โรงพยาบาลนครพิงค์ด้านตัวแทนโรงพยาบาลเปิดเผยนะคะว่าเบื้องต้นผลการชันสูตรพลิกศพพบว่านายชัยภูมิถูกยิงด้วยกระสุนหนึ่งนัดที่แขนซ้ายกระสุนฉลับเข้าด้านสีข้างกระทบปอดและหัวใจจนทำให้เสียชีวิตค่ะส่วนข้อสังเกตเรื่องการซ้อมทรมานยังคงต้องรอผลการตรวจอีก 3-4 วันและหากญาติผู้เสียชีวิตติดใจในประเด็นนี้ก็สามารถนำร่างมาชันสูตรได้อีกครั้งค่ะ ไปกันที่ความเกี่ยวข้องความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโกตีกันบ้างนะคะศาลอาญาก็ยังไม่พิจารณาการปล่อยตัวชั่วคราว 9 ผู้ต้องหาเครือข่ายโกตีระบุวันนี้เพียงพิจารณาไต่สวนเท่านั้นค่ะโดยให้ญาติผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะยื่นประกันตัวอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 27 มีนาคมด้านรองโฆษก DSI เปิดเผยว่าเตรียมประสานประเทศเพื่อนบ้านส่งตัวโกตีกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยค่ะ ศาลอาญายังไม่พิจารณาการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาจำนวน 9 คนเครือข่ายนายวุฒิพงศ์กฤษธรรมกุลหรือว่าโกตีแกนนำกลุ่มการเมืองฮาร์ดคอร์จังหวัดปทุมธานีประกันตัวหลังพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นำตัวขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรกจำนวน 12 วันพร้อมคัดค้านการประกันตัวนะคะระบุเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงจึงเกรงว่าผู้ต้องหาจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานโดยให้ญาติผู้ต้องหาทั้งหมดยื่นเรื่องขอประกันตัวอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 27 มีนาคม ทั้งนี้ผู้ต้องหาทั้ง 9 คนถูกจับกุมตัวได้เมื่อวันที่ 18 มีนาคมนะคะก่อนจะถูกนำตัวไปควบคุมที่มณฑลทหารบกที่ 11 จำนวน 7 วันกระทั่งเมื่อช่วงเช้าวันนี้ก็ถูกนำตัวมาส่งให้ตำรวจกองปราบปรามก่อนที่เจ้าหน้าที่ DSI จะมารับตัวไปดำเนินคดีเนื่องจากพบว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี 2553 โดยว่าที่ร้อยตรีสุริยศักดิ์ฉัตรพิทักษ์กุลหนึ่งในผู้ต้องหาถูกดำเนินคดีในความผิดมาตรา 112 เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาหลังมีการโพสต์ข้อความดูหมิ่นสถาบันเบื้องสูงค่ะ ด้านพันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำรองโฆษก DSI เปิดเผยแนวทางการจับกุมตัวนายวุฒิพงษ์และพวกรวม 4 คนที่อยู่ระหว่างการหลบหนีอยู่ในต่างประเทศว่าก็ต้องใช้พรบความร่วมมือขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนโดยใช้หลักต่างตอบแทนและวิธีทางการทูตเพื่อนำตัวผู้ต้องหากลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยยืนยันนะคะว่า DSI จะทำให้ดีที่สุดค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจได้เข้าตรึงกำลังโดยอ้างคำสั่งหัวหน้าคสช.สั่งห้ามอดีตรัฐมนตรีและสสพรรคเพื่อไทยเปิดตัวหนังสือล้มจำนำข้าวแต่ฆ่าชาวนาค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อนะคะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหารเข้าตรึงกำลังที่บริเวณร้านอาหารพลอยนารีส่วนรถไฟค่ะเขตจตุจักรที่จะมีการจัดงานเปิดตัวหนังสือล้มจำนำข้าวแต่ฆ่าชาวนาโดยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยอดีตสสพรรคเพื่อไทยที่ร่วมผลักดันโครงการรับจำนำข้าวในสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเจ้าหน้าที่ได้เข้าชี้แจงต่อคณะผู้จัดงานนะคะบอกว่าการจัดงานครั้งนี้อาจจะเข้าข่ายความผิดตามคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ 3/2558 เนื่องจากว่าเป็นประเด็นทางการเมืองที่มีความหมิ่นเหม่จึงขอให้ยุติการจัดงานซึ่งคณะผู้จัดงานก็ยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ค่ะ
มันเป็นเพียงข้อเท็จจริงครับนะฮะที่เราทั้ง 5 คนได้ มีส่วนในการที่จะรวบรวมมานะครับ เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาในสังคมแต่ประการใดนะเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะในมุมมองของเราทั้ง 5 คนครับ ในมิติของคนที่เป็นอดีตสส แล้วก็เป็นลูกหลานของชาวนาโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าหนังสือเล่มนี้ใครได้อ่านแล้วก็จะทำให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลที่ผ่านมาเป็นอย่างดีทีเดียวครับ
ด้านพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะคะชี้แจงกรณีดังกล่าวว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ขอความร่วมมือกับนักการเมืองในการทำกิจกรรมต่างๆมาตลอดอยู่แล้วส่วนกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นอาจเนื่องด้วยตัวบุคคลผู้ดำเนินกิจกรรมและรายละเอียดของกิจกรรมทำให้มองว่ามีโอกาสเข้าข่ายข้อกฎหมายตามคำสั่งประกาศคสช.สุ่มเสี่ยงผิดข้อกฎหมายจึงจำเป็นต้องขอความร่วมมือไว้ก่อนนะคะ ทั้งนี้เมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะก็คือในวันที่ 3 กันยายน 2557 ภายหลังการเข้ายึดอำนาจของคสช.ไม่นานค่ะตอนนั้นนายแพทย์ณรงค์เดชกิจวิกรมนะคะอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็เคยจัดงานเสวนาพร้อมกับเปิดตัวหนังสือเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวในลักษณะเดียวกันมาแล้วภายใต้ชื่อหนังสือว่ามหากาพย์โกงข้าวชำแหละโกงจำนำข้าวทุกขั้นตอนโดยเนื้อหาภายในหนังสือและภายในงานก็มีการวิพากษ์วิจารณ์โครงการรับจำนำข้าวอย่างรุนแรงซึ่งในงานวันนั้นกลับผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ไม่มีการขัดขวางจากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแต่อย่างใดค่ะ นายปรเมศวร์ อินทรชุมนุมนะคะรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาได้แสดงความกังวลต่อกรณีของนายจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาหรือว่าไผ่ดาวดินที่ส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบโดยเฉพาะเหตุผลเรื่องการเย้ยหยันอำนาจรัฐหรือว่าการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานยังอ่อนเกินกว่าจะนำมาใช้อ้างเพื่อถอนประกันตัวได้ค่ะ
แค่บอกว่าท้าทายอำนาจรัฐเนี่ยไม่ใช่เหตุแห่งการเพิกถอน แต่ต้องไปยุ่งกับพยานหลักฐานคำถามก็คือ เขาอาจจะมองว่าไผ่ในขณะนั้นก็บอกว่าไผ่ไม่ยอมลบ ข้อความใน Facebook อันนั้นนะครับซึ่งตามจริงแล้วเนี่ย ในแง่ของด้านเทคโนโลยี บล็อกได้ ถูกไหมบล็อกได้ ICT สามารถบล็อกไม่ให้เปิดไม่ให้อะไรได้ถ้าทำใหม่ก็ผิดใหม่ แต่การไม่ลบเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เรื่องการยุ่งเหยิงยิ่งไม่ลบสิผมว่ายิ่งเป็นพยานหลักฐานที่เด่นชัด เพราะการที่ดำเนินคดีกับเขาเราก็ดำเนินคดีกับเขาตรงนี้ถูกไหมแต่ถ้าเขายิ่งไม่ลบเนี่ยมันก็ยิ่งเด่นชัด และการที่เขาติดเอาไว้มันมีเจตนาอะไรมันก็จะอธิบายของมันเอง แต่เพราะว่า เราไปมองคนละมุมไงเรามองคนละมุมไม่เข้าใจในด้านการสื่อสารทางเทคโนโลยีเราก็ไปขอถอนซึ่งผมว่าอันเนี้ยไม่น่าจะเป็นเหตุของการเพิกถอน
นายจตุพัฒน์นะคะตกเป็นจำเลยในคดีอาญามาตรา 112 ค่ะหลังแชร์บทความจาก BBC ไทยซึ่งมีผู้แชร์อีกกว่า 2,000 คนนะคะเขาถูกปฏิเสธคำขอปล่อยตัวชั่วคราว 8 ครั้งแล้วค่ะและถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำมาตั้งแต่ปลายปี 2559 ปัจจุบันคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลจังหวัดขอนแก่นนอกจากนี้คดีไผ่ดาวดินนะคะยังตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอื่นๆอย่างฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ชุมนุมเกิน 5 คนความผิดตามพรบประชามติความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ ไปกันที่กิจกรรมดีๆเพื่อสังคมกันบ้างนะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จับมือสิงห์ค่ะจัดกิจกรรมสิงห์อาสาร่วมพัฒนาสังคมประชาสัมพันธ์ฮอตไลน์ช่วยเหลือสังคม 1300 พร้อมเตรียมจัดฟุตบอลนัดพิเศษ 22 เมษายนนี้ด้วยค่ะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะหรือว่าพม.ค่ะร่วมกับบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดแถลงข่าวกิจกรรมเพื่อสังคมสิงห์อาสาร่วมพัฒนาสังคมภายใต้โครงการประชารัฐร่วมใจพัฒนาสังคมมีจุดประสงค์เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ภาคประชาสังคมรวมถึงการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพของเยาวชนไทยทางด้านวิชาการและกีฬาควบคู่กับการมีจิตอาสาพัฒนาสังคมค่ะ
ได้จัดกิจกรรมนี้มาเพื่อที่จะ สร้างแรงใจให้เด็กๆเราเนี่ยได้มีโอกาสได้ เล่นกีฬานะเล่นกีฬาเรื่องเกี่ยวกับ เรียกว่าภาษามืออาชีพต่อไปนะครับก็เป็นการพัฒนาให้เกิดแรงใจ ซึ่ง จริงๆแล้วโครงการแบบนี้ทำให้เด็ก ของเราเนี่ยเกิดเพื่อแรงบันดาลใจนะครับที่เห็นตัวอย่างของรุ่นพี่ซึ่ง มาทำด้านของอาสาสมัครนะครับ มาทำเรื่องกีฬานะครับ เขาจะได้ทั้งได้ทักษะด้วยได้ทั้ง จิตใจที่อาสาสมัครด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนะคะได้เปิดตัวทีมฟุตบอลสิงห์ออลสตาร์ร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ประชาสัมพันธ์ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน 1300 นะคะที่เปิดให้ประชาชนสามารถแจ้งปัญหาสังคมและรับคำปรึกษาทางโทรศัพท์ได้ไม่คิดค่าใช้จ่ายตลอด 24 ชั่วโมงค่ะโดยเตรียมจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะคะระหว่างทีมสิงห์ออลสตาร์กับทีม VIP พม.ในวันที่ 22 เมษายนนี้ที่สนามสุพัชลาไสยภายในงานนะคะมีกิจกรรมมากมายค่ะเช่นคลินิกฟุตบอลมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินอาสาและก็บูธจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงด้วยค่ะ
สำหรับสิงห์ออลสตาร์นะครับก็จัดเต็มทีมนะครับทั้งศิลปินนักร้องนักมวยที่อยู่ในสังกัดก็มาเต็มที่นะครับรวมไปถึงในวันงานเราก็จะมีบูธกิจกรรมนะครับรวมไปถึงบูธอาหารต่างๆที่ผู้ร่วมงานจะเข้ามาสามารถ มีความสุขนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ถึง ฮอตไลน์ 1300 ว่ามีหน้าที่มีบทบาทช่วยเหลือสังคมในส่วนของตรงไหนบ้างนะครับก็จัดกิจกรรมเต็มที่ครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะมาติดตามข่าวกีฬาอื่นๆที่น่าสนใจกับคุณพานุวัฒน์ค่ะ
แฟนบอลจุดพลุแฟร์ทำให้เกมต้องหยุดชะงัก และนักเตะฟาดแข้งกันจนขาหัก นักเตะที่โชคร้ายถึงขั้นขาหักในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเมื่อคืนนี้คือเซมุสโคแมนแบ็คขวาทีมยักษ์เขียวไอร์แลนด์ซึ่งปะทะกับนิวเทเลอร์แบ็คซ้ายทีมมังกรแดงเวลส์ในนาทีที่ 68 จังหวะนี้ทำให้ผู้ตัดสินไม่รอช้าควักใบแดงไล่เทเลอร์ออกจากสนามส่วนโคแมนวัย 28 ปีถูกหามออกจากสนามพร้อมกับสายออกซิเจนและนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที ขณะที่มาร์ตินโอนิลกุนซือทีมชาติไอร์แลนด์บอกว่าอาการบาดเจ็บของโคแมนถือเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ของทั้งทีมยักษ์เขียวและเอเวอร์ตันต้นสังกัดของโคแมนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยโคแมนจะพลาดลงช่วยทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินลงทำศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับหงแดงลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ในวันเสาร์หน้า
For us, great captain,
ส่วนผลการแข่งขันระหว่างไอร์แลนด์กับเวลส์ในกลุ่ม D ยักษ์เขียวที่เสียโคแมนแต่ได้เปรียบตัวผู้เล่นทำอะไรเวลส์ผู้มาเยือนไม่ได้เสมอกันไป0-0
character.
ส่วนคู่อิตาลีเปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลเบเนียในกลุ่ม G ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเมื่อแฟนบอลทีมเยือนจุดพลุแฟร์และปาลงสนามทำให้กรรมการต้องยุติการแข่งขันนาน 8 นาทีโดยแฟร์ถูกปาลงมาในสนามหลังอิตาลีได้จุดโทษและดานิเล่เดลอสซี่รับหน้าที่สังหารประตูแรกในนาทีที่ 12 แต่เกมมาหยุดชะงักในครึ่งหลังเมื่อแฟนบอลยังพยายามปาพลุแฟร์ลงมาในสนามทำให้ผู้ตัดสินต้องเรียกนักเตะออกมาจากสนาม อย่างไรก็ตามสุดท้ายนัดนี้ก็แข่งกันจนจบนะครับโดยอิตาลีเป็นฝ่ายชนะไป2-0 นอกจากนี้เกมนี้ยังเป็นการฉลองการลงเล่นฟุตบอลอาชีพครบ 1,000 นัดของจิอาลุจิ บุฟฟอนนายทวารทีมชาติอิตาลีวัย 39 ปี โดยในจำนวน 1,000 นัดนี้นะครับเป็นการลงช่วยทีมชาติอิตาลี 168 นัดมากที่สุดเป็นสถิติใหม่ของยุโรป ส่วนโปรแกรมคืนนี้นะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปยังมีเตะอีกหลายคู่โดยคู่ที่น่าสนใจได้แก่เบลเยียมพบกรีซบัลแกเรียพบฮอลแลนด์ลักเซมเบิร์กพบฝรั่งเศสรองแชมป์ยุโรปและโปรตุเกสแชมป์ยุโรปจะพบกับฮังการีทุกคู่เริ่มคิกออฟในเวลา 02:45 น.ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกล่าสุดได้ลงซ้อมที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกก่อนมีคิวดวลกับเจ้าภาพในวันอังคารที่จะถึงนี้ ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามฝึกซ้อมร่วมกันเป็นครั้งแรกหลังเดินทางถึงประเทศญี่ปุ่นโดยการฝึกซ้อมมีขึ้นที่สนาม NAC 5 ในเมืองไซตามะเมื่อเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นหลังเมื่อวานนี้ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนอนุญาตให้นักเตะพักซ้อม 1 วันเพื่อเป็นการผ่อนคลายหลังเพิ่งกรำศึกหนักเปิดบ้านพ่ายซาอุดิอาระเบียมา0-3 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและออกเดินทางไปเก็บตัวกันต่อที่ประเทศญี่ปุ่นทันที ทางด้านนูรุนศรียันเกมปีกขวาจากสโมสรชลบุรี FC ที่ถูกเรียกมาติดทีมชาติอีกครั้งแทนโควต้าของธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายกัปตันทีมที่ติดโทษแบนเนื่องจากรับใบเหลืองครบ2ใบตามโควต้าล่าสุดเมื่อช่วงเช้านี้นูรูนได้ออกเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นแล้วเพื่อตามไปสมทบกับเพื่อนร่วมทีมชาติไทยที่เดินทางไปถึงก่อนตั้งแต่เมื่อวาน ส่วนตำแหน่งแบ็กซ้ายของธีราทรล่าสุดซิโก้ออกมาบอกว่าจะส่งเจ้าบาสพิรพัฒน์โนชชัยยาเพื่อนร่วมทีมเมืองทองของธีราทรลงเป็นตัวจริงแทนเนื่องจากพิรพัฒน์พิสูจน์ให้เห็นแล้วในเกม AFC Champions League กับเมืองทองในการลงเล่นแทนธีราทรที่บาดเจ็บในนัดนั้นทำให้เชื่อว่าบาสจะสามารถลงมาแทนกันได้อีกครั้งในนามทีมชาติ สำหรับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นที่สนามไซตามะสเตเดียมในวันอังคารที่ 28 มีนาคมนี้เวลา 17:35 น.โปรเมเอลียาจุฑานุกาลก็คืนฟอร์มเก่งนะครับเก็บเพิ่ม 5 อันเดอร์ส่วนลิเดียโคโปรมือหนึ่งของโลกไม่ผ่านการตัดตัวรอบ 2 ศึกกอล์ฟเกียร์คลาสสิกที่สหรัฐ การแข่งขันกอล์ฟ LPGA ทัวร์รายการเกียร์คลาสสิกที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศ
ขอบคุณคุณพานุวัฒน์ค่ะและทั้งหมดคือ Voice News ในช่วงนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ